สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาเข้าป่าอีกแล้วนะคะ นี่คือรูแมงจีนูน นี่ยากเนาะฝั่งนี้ก็มีรูหนึ่ง นี่เราเดินเข้ามาได้เท่านี้แล้ว เราใส่ในขวดไว้นะคะเพื่อนๆ นี่รูมันจะอยู่ข้างต้นไม้แบบนี้ มันมีรากเยอะ มันก็จะขุดยากนิดนึง เสียมเรามันใหญ่ รูตัน บรรยากาศวันนี้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศในป่า ป่านี้ไม่มีเห็ดนะคะ หรือว่าคนอาจจะเข้ามาเยอะ มันก็เลยไม่มี บรรยากาศนะคะ จริงๆขุดนี่ได้แล้ว นี่ชื่อแมงจีนูนแดง มันจะอยู่ตามโคนต้นไม้เล็กๆ เป็นรูเล็กๆนะคะ เมื่อวานเราไม่ได้ไปหาเห็ดเผาะ ที่สิรินธรเลย เราติดประชุมนะคะ เราติดประชุมที่อำเภอตาลสุมนะคะ เราเลยไม่ได้ไปอำเภอสิรินธรหาเห็ดเผาะ เลย เดี๋ยวโอกาสหน้า ค่อยไปหาใหม่นะคะ วันนี้เราก็มาแถวสวนเราก่อน เพราะตอนนี้มันยังแดดอยู่ข้างนอก แล้วทำมาที่สวนแตงเราก็ยังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่ามันร้อน เลยมาเข้าป่าก่อน หาจีนูนก่อน อ๋อ ย้ายมาอยู่ภาคอีสานได้สามปีกว่านะคะ หาเห็ดก็เป็นแล้ว หาจีนูนก็เป็นแล้วนะคะ นี่ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าโพนป่งนะคะ โพนป่งก็คือโพนมันเนิน มันเป็นดิน ถมทับถมกันขึ้นมาเป็นโพนนะคะ มี อาถรรพ์อะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ แต่มันเป็นโพนขึ้นมา แต่ในคำ โบราณสมัยก่อนเขาจะว่าโพนป่งก็จะมีสิ่งลี้ลับที่ สถิตอยู่ แต่มันก็คือเราก็ไม่รู้นะคะว่า จะเป็นยังไง ก็คือคำล่ำลือกันมานะคะ แต่เราก็มองไม่เห็นเนาะ เราก็ไม่ได้ลบหลู่นะคะ เป็นสิ่งที่ มองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆ เราไปหาแมงจีนูนเราต่อดีกว่า พอแดด อ่อนๆแล้วเราค่อยไปทำสวนแตงเราต่อนะคะจาก